สวัสดีครับ ผม Jons GixXer นะครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
วันนี้ก็จะมา ขึ้นซี่ลวดนะครับล้อจักรยานARAYAนะครับ จะมาอธิบายว่าซี่ลวด ไหนเหมาะกับดุมแบบไหนนะครับ กับล้อแบบไหนด้วย อันนี้ก็เป็นดุมเล็กครับดุมเล็กก็ถ้าเป็นล้อARAYAนะครับ เป็นล้อ เป็น 7X นะครับ ก็จะใช้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นดุมเล็ก บ้านเราก็จะใช้ซี่ลวด194นะครับ เพราะมันจะพอดี194อันนี้ก็จะเป็นซี่ลวด194นะครับ นี่ครับถ้าเราใส่194กับดุมเล็กมันก็จะพอดีนะครับระยะห่าง ระยะเฉียงเนี่ยครับมันจะสวยถ้าเป็น194นะ แล้วก็ตัวนี้ก็มันจะไม่ชิดเดี๋ยวผมเอาอีกเส้นหนึ่ง รอยให้ดู นี่ครับ สำหรับล้อ 7X นะครับ194ก็จะประมาณนี้มันก็จะเฉียงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดุมใหญ่อะแล้วเราใช้194นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า นี่ครับอันนี้เรียกปีกใหญ่นะครับ ถ้าเป็น194อะ พื้นที่มันจะกว้างครับแล้วตัวเนี้ยมันจะเฉียงแล้วมันจะไม่สวย พอซี่ลวดมันยาวนะครับ เนี่ยมันจะเฉียง ถ้าเป็น194มันจะเฉียงมาชิดอันนี้เลย ชิดหมุดตัว R ครับ ชิดหมุดเนี้ยมันจะไม่สวยแต่ถ้าเป็น14184ซี่ลวดถ้าปีกใหญ่ต้องใช้184นะครับ184มันจะเฉียงประมาณนี้มันจะห่างจากตัวนี้นะครับ มันจะสวย มันแล้วแต่คนชอบนะแต่ ผมอาจจะใช้เป็นถ้าเป็นปีกใหญ่ผมจะใช้184นะครับ ผมจะไม่ใช้194 184ซี่ลวดมันจะหายากแล้วเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยเหมาะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่194แล้วครับเนี่ย194ก็จะใส่กัน ปีกเล็กนะครับมันจะสวยถ้าปีกใหญ่เงี้ยจะใส่184กันนะครับ แต่สำหรับล้อไข่นะครับใส่194ไม่ได้เลยนะครับสำหรับปีกเล็กแล้วก็ปีกใหญ่ เพราะว่าล้อไข่อะ มันใส่194ไม่ได้ มันต้องใช้เป็น184แล้วทีนี้184อะถ้าเรา ใช้ดุมใหญ่มันก็จะเฉียงอีกเนี่ยมันก็จะเฉียงอย่างเงี้ย เราต้องหาที่สั้นนะก็ประมาณ180หรือว่า178นะครับ เนี่ย180กับ178อาจจะเหมาะกับพวกล้อไข่นะครับ ARAYA ไข่ ล้อแบบนี้นะครับ เพราะอะไรถึงใช้สั้นนะครับเพราะว่า สันตัวเนี้ยมันสูง ล้อไข่ เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดู นี่ครับผมจะวัดให้ดูเนี่ยสันล้อไข่มันจะสูง เนี่ยครับ 21.39 พอสันสูงตัวนี้เราต้องใช้ซี่ลวดสั้นขึ้นครับเพราะสันตัวนี้มันสูง แล้วดูล้อ 7x นะครับ เนี่ย ก็เลยต้องใช้ซี่ลวดสั้นกว่าเดิมนะครับสำหรับพวกล้อไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังว่าล้อไข่อะ ดุมเล็กนะครับผมจะใช้กับล้อไข่ผมจะใช้ซี่ลวดนี่นะครับ180นะครับก็คือตัวนี้180ถ้าเป็นล้อไข่ผมจะใช้178นะครับกับดุมปีกใหญ่ แต่ถ้าเป็น ล้อ 7x ธรรมดา ถ้าเป็นล้อ 7x นะครับเราใช้ดุมเล็กจะใช้194นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ194แต่ถ้าปีกใหญ่เราจะใช้184ครับ ปีกใหญ่กับล้อ 7x นะล้อหน้าเรียบอย่างเงี้ย 7x ก็ใช้184นะครับปีกใหญ่ มันจะสวย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะถ่ายให้ดูว่า184ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรามาใช้ กับซี่ลวด180กับดุมเล็กนะครับ นี่180กับดุมเล็ก กับล้อไข่ชุดนี้นะครับ วิธีร้อยกันว่าร้อยยังไง ก็วิธีสามนะครับก็ ง่ายๆครับรูเว้นรู เสียบเข้าไปก่อนรูหนึ่งนะครับแล้วก็เว้นรูหนึ่ง อย่างนี้นะครับ นี่แทงลง ข้างล่างก็เหมือนกันครับ แทงอย่างนี้ รูเว้นรู บนล่าง อย่างนี้นะครับรูเว้นรู บนล่างเลย ซี่ลวดจักรยานจะขึ้นยากกว่ามอไซค์นะครับเพราะมันต้องขัดกัน พอได้ฝั่งนี้แล้วเราก็กลับ สลับนะครับ เดี๋ยวมันต้องขัดกันครับสำหรับจักรยาน ก็ค่อยๆสานไปเรื่อยๆครับจนครบอ่ะ เดี๋ยวสานครบเสร็จเดี๋ยวจะมาสอน เสียบครบเดี๋ยวจะมาสอนสานนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคนที่รู้แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความถนัด พอเราสานเสร็จแล้วนะครับก็มานี่ครับ เรามาร้อยกัน จัดมุมให้ดี ก็เหมือนซี่มอไซค์นะครับแต่แค่มันต้องไปขัดกันเท่านั้นแหละ มอไซค์มันไม่ต้องขัดไง มอไซค์ซี่มันใหญ่มันขัดแล้วมันไม่ไหว ขัดแล้วมันสานไม่ได้นะครับแต่จักรยานมันต้องขัด อันนี้ดุมหน้าครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนล้อก่อน แล้วก็ เทคนิคนะครับก็คือ mark นะครับคือ จุดเติมลมนะครับเป็น mark แล้วก็มาเริ่มจากไม่มันจะมีหงายขึ้นครับหมุดหงายขึ้นรูเว้นรูแล้วก็คว่ำลงรูเว้นรูนะครับเราใช้ตัวหงายก่อน แล้วก็มันจะมีสาน6กับสาน8นะครับ สาน6กับสาน8เดี๋ยวนี้ผมใช้เป็น6ตัวนี้เราจะสาน6นะครับ ก็ เอาตัวหงายนะครับ เนี่ยอย่างนี้หงาย นับ1นะครับเข้า รูหงายที่1นะครับก็คือเข้ารูนี้ครับ อันนี้หมุดหงายนะหมุดหงายเราเข้าไปตัว เอาคว่ำก่อนดีกว่า อันเนี้ยหงายนับ1แล้วก็นับไป6 1 2 3 4 5หมุดที่6คือหมุดคว่ำนะครับ ก็มาขัดกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปึ๊บ ก็เข้าไป นับจากรูเติมลมนะครับ1แล้วก็รูบนหงายนะครับรูที่1แล้วก็ รูบนหงายรูที่2นะครับ หมุดคว่ำข้างล่างเราไม่นับนะครับ อย่างเงี้ย ตัวคว่ำเราไม่นับนะเรานับรูที่หงายนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยคือ1ละ อันต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับ หงาย2หงาย2นี่นะครับ เข้ารูนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคว่ำเข้ารูนี้ คว่ำอันที่6เหมือนกัน หงาย2ก็คว่ำอันที่6นะครับก็คือรูเว้นรูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หงาย2กับคว่ำ6เหมือนเดิม ตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ขัดกันอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเข้าหมุดนี้นะครับ หมุดหงาย สลับกันไป เพราะว่าฝั่งคว่ำมันก็จะใช้อีกข้างหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ซี่ต่อไปนะครับคือซี่หงาย ข้างๆกันนะครับ แล้วก็คว่ำ6 1 2 3 4 5 6นะครับตัวนี้ ก็เอามาขัดกันเหมือนเดิม แล้วเข้าซี่หงาย นี้ ต่อไปนะครับก็ข้าง แล้วก็คว่ำ6เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขัดกัน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งมุมเอ้ยหนึ่งข้างนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยต้องขัดกันนะครับ ล่างต้องทับบนนะครับล่างทับบนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาจุกลมก่อน นี่ครับจุกลม จุกลมเราก็เอาจุกลมเป็นหลักนะครับ อย่างนี้หนึ่ง เอาเส้นตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไป นับเป็น1นะครับ1หงายนะครับเข้าหมุดแรก1 2 3 4 5 6คว่ำนะครับไขว้กัน ก็คือห่างกัน6นะครับ1กับ6ไขว้กันนะครับ ประมาณนี้ ก็ทำอย่างนี้ครับมันจะมีแถบข้าง เดี๋ยวเรามาพลิกมาทำอีกข้าง อีกข้างก็ไขว้เหมือนกันนะครับ แต่ข้างนี้จะง่ายถ้าทำข้างหนึ่งได้แล้วนะครับ เนี่ยเอาตัวนี้เป็นหลักนะครับ บุดหงาย ซี่หงายนะครับเป็นหลัก แล้วก็นับไป6นะครับ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5นะครับ6คว่ำนะครับ แล้วก็เอาอีก2เส้นนี้ครับ ผ่านไปเลย แล้วก็เอามาไขว้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูมันใกล้ตัวไหนนะครับ มันใกล้ช่องไหน มันไขว้ระหว่างกลางไหนนะครับ ก็เอาไปเข้าช่องนั้นเลย อันนี้ก็เป็นคว่ำนะครับ หนึ่งแล้วนะครับ ก็ซี่ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ขัดกันเหมือนเดิมนะครับ อันต่อไปมันก็จะง่ายเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จทั้ง2วงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตั้งล้อนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคนะครับว่าจะตั้งยังไงนะครับ อันนี้เป็นดุมเล็กนะครับ สองข้าง กะซี่ลวด180นะครับ มันก็จะพอดีครับล้อไข่ เดี๋ยวเราไปตั้ง ล้อนะครับ ซี่ลวดที่ผมใช้นะครับนี่ ดุมปีกใหญ่นะครับกับล้อไข่นะครับ อันนี้ใช้178นะครับคู่นี้คู่แดงใช้178นะครับเพราะว่าดุมเป็นปีกใหญ่ ส่วนคู่น้ำเงินนะครับดุมปีกเล็กนะครับ ผมใช้เป็น180นะครับจะยาวกว่าคู่นี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้มันเล็กนะครับระยะห่างซี่ลวดมันก็เลย ยาวกว่านะครับตัวนี้เป็น180กับล้อไข่นะครับอะไรยาก คู่น้ำเงินใช้ซี่ลวด180นะครับ การล้อก็อย่างที่บอกนะครับ6นะครับ ห่างกัน6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ไขว้กันนะครับ หาจุดลงจุด จุบลมเป็น center นะครับนี่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาตั้งล้อนะครับ วิธีตั้งของผมเทคนิคก็คือตั้งให้กลมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดึงซ้ายขวานะครับตั้งให้ล้อมันกลมก่อน ดึงซ้ายขวาที่หลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งกันเลยครับ ความยาวซี่ลวดก็มีประมาณนี้นะครับ ปีกเล็กปีกใหญ่นะครับ ซี่ลวดยาวไม่เท่ากันนะครับก็คือตรงนี้นะครับ มันจะห่างนะครับ แต่ถ้าเราใช้ซี่ลวดยาวครับตัวนี้มันก็จะชิดมุมนี้นะครับชิดหมุดเนี้ย มันก็จะไม่สวย มันชิดเกินไปนะครับส่วนตัวของผมนะผมชอบห่างๆมากกว่า มันจะดูโล่งๆดี ถ้าพวกเป็นพวกนี้นะครับถ้าเป็นซี่ยาวนะครับมันก็จะชิดเบียด มันจะชิดไปสำหรับผมว่ามันไม่สวยผมว่าอย่างเงี้ยห่างดีสวยดี ล้อหน้ามันจะชิดนะต้องดูล้อหลังนะ หมุดเล็ก ลองไปสังเกตกันดูนะครับว่าซี่ลวดตัวเนี้ยมันชิดกันหรือเปล่านะครับ โอเคไปตั้งล้อนี่หว่า เทคนิคผมนะครับก็ตั้งล้อให้กลมก่อนนะครับ ก็คือตั้งตัวนี้ก่อน ตั้งให้กลมนะครับ เอาให้มันชิดที่สุดนะครับ แล้วเราก็จำมุมนะครับ แล้วก็เคาะเคาะแบบนี้ เบาๆ พอไหนมันติดก็ดันดันเอา ให้มันใกล้เคียงที่สุด นะครับฝั่งนี้ติดแล้วก็ดัน โอเค นี่ครับ วิธีขันนะครับ ก็ขัน ถ้ามันติดตรงนี้นะครับ ก็ขัน 1 2 3 4 นะครับ ไขประมาณ4ซี่นะครับ ให้มันดันไปทางโน้น แรกๆมันก็ยังใช้มือไขได้อยู่นะครับ เราไขไปประมาณ4ซี่นะครับ 1 2 3 4 กะกะเอานะครับ พอมันชิดตรงไหนก็ไขไปตรงนั้นนะครับ ประมาณ4ซี่ลวด เดี๋ยวมันก็จะกลมเองนะครับ เราก็หมุนไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ตั้งกลมพอแล้วครับ ประมาณนี้ นิดหน่อย แล้วทีนี้เรามาดึงด้านซ้ายก่อนนะ เรามาดึงด้านซ้ายนะครับ ถ้ามันดึงซ้ายนะครับ ถ้ามันชิดซ้ายเราต้องดึงฝั่งขวานะครับ แต่เนี้ยเราจะดึงด้านซ้ายเข้าแล้วกัน เนี่ยถ้ามันชิดเราก็ดึงขวานะครับ ไขฝั่งขวา ถ้ามันห่างซ้ายเราก็ดึงซ้ายนะครับ ห่างฝั่งไหนก็ดึงฝั่งนั้นนะครับ เนี่ย อันนี้เรา ดึงฝั่งขวาแล้วมันชิดเกิน ก็ดึงอย่างนี้นะครับ เราคลายตัวนี้ออกได้เลย เพราะเราไม่ใช้แล้ว เราใช้ตัวนี้เอา นี่เราก็ดึงฝั่งนี้ครับ มันห่าง อันนี้ก็ดึงคู่นะครับเนี่ยดึงคู่อย่างนี้นะ ดึงทีละคู่ดึงทีละคู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตั้งให้ดูนะครับเดี๋ยวแบตกล้องมันจะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ตั้งกลมนะครับ พอตั้งกลมได้แล้วเราค่อยมาดึงข้างครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ดึงข้าง ถ้าเจอสภาพล้อดีๆมันก็จะตรงอย่างเงี้ยครับคมมาก แล้วเรามาตั้งกลมเสร็จแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวจะดึงนะครับเดี๋ยวพอดึงเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ วิธีดึงนะครับนี่ก็อย่างเงี้ยถ้ามันห่างฝั่งนี้นะครับ เราก็จะดึงหมุดคู่นะครับหมุดคู่ที่มาทางซ้ายนะครับ ดึงฝั่งไหนมันก็จะดึงเข้าทางนี้นะครับ ถ้าเราดึงคู่ที่หมุดฝั่งซ้ายนะครับมันก็จะล้อก็จะดึงมาทางซ้าย ถ้ามันห่างฝั่งขวาเราก็ดึงทางขวานะครับแต่เราใช้ตั้งฝั่งเดียวก่อนนะครับฝั่งแรกเล็กฝั่งหนึ่งมันจะดึงแค่นิดเดียว ตั้งฝั่งที่ถนัดก่อนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แต่ของผมก็ดูว่ามันฝั่งไหนมันใกล้เคียงสุดเราก็ดึงฝั่งนั้นก่อน ก็ดูแล้วฝั่งซ้ายมันน่าจะใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวผมจะดึงฝั่งซ้ายก่อนนะ แล้วก็ตั้งชิดๆเลย ตั้งตัวนี้เข้าไปชิดไอ้ตัวนี้เราปลดออกได้เลยนะครับตัวนี้ปลดออกได้เลยเพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว เราจะดึงซ้ายกับขวาแล้วเพราะเราตั้งกลมไปแล้ว แต่ถ้ามันติดนะครับถ้ามันติดเราก็ไปดึงฝั่งนี้นะครับถ้าติดฝั่งซ้ายเราก็ดึงฝั่งขวานะครับ เนี่ยอันนี้มันฝืดมันติดนะครับแล้วเราก็ต้องดึงฝั่งนี้เอา ค่อยๆดึงไปนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ วงนี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วงนี้ก็ถือว่านิ่งมากครับเนี่ย นิ่งมากวงนี้ แต่ล้อมันเก่าล้อไข่มันจะตั้งมันจะส่วนใหญ่จะดุ้งง่ายนะครับล้อไข่อะเพราะว่ามันไม่มีสันไม่มีขอบนะครับมันรับแรงไม่ค่อยได้ มันไม่เหมือนล้อ 7X นะครับ 7X มันไม่ค่อยดุ้งเพราะมันขอบมันแข็งนะครับขอบตัวเนี้ย แต่ล้อไข่มันมนนะครับส่วนใหญ่เจอล้อไข่มาก็ดุ้งแทบ ดุ้งเยอะมาก มีวงนี้ครับไม่ค่อยดุ้ง วงนี้สวย นิ่งหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะดุ้งเยอะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ ฝากติดตาม EP เกี่ยวกับจักรยานนะครับ ช่วงนี้ก็จักรยานเยอะหน่อยครับรถป๊อปเสียงดังก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ก็ยังมีงานมาเรื่อยๆครับ อย่างคันนี้ก็ยังไม่จบนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ